ก็หนูอยากรวยทางลัดอ่ะ <laughs> ก็ทำงานมันเหนื่อยอ่ะเห็นไหม
เออจริง
ก็7 วันการละครก็ผ่านมาแล้ว เราก็หวังอยากจะคิดว่าเฮ้ยอยากรับงานแบบตามใจเราบ้างปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เข้ารางวัลที่หนึ่งเลิกทำงานเลยไหม
ก็เดี๋ยวรับปีละเรื่องนะคะ
อ๋อ
<laughs> ตรงนี้เลย
แต่ฮานะ
ปกติแล้วอ่ะหนูไม่ใช่คนที่แบบว่าไปไหว้ขอเลขที่ต่างๆ แต่ว่าจะเป็นแนวที่แบบเหมือนเห็นใครที่เหมือนเขาแบบ
ซื้อเยอะเอเหรอ
ไม่ใช่เหมือนเห็นคนขายอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราใช่น่าสงสารแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากอุดหนุนเขาอยากช่วยเขาอย่างนี้ ก็เนี่ยค่ะที่กำลังจะเล่าว่าเมื่อตอนต้นปีอ่ะเดือนมีนาคมใช่ไหมคะก็คือวันเกิดหนูแล้วหนูกำลังถ่ายหนังเรื่องนึงกับพี่คริส
อ่า
สิงโตอะค่ะแล้วพี่คริสเขาก็ซื้อให้หนูเป็นของขวัญวันเกิด
อ่าฮะ
เพราะว่ามันไปถ่ายวันเกิดหนูพอดี
อ๋อ
ก็ถูกไป3ตัว
อุ้ย
พี่คริสให้โชค
สามตัวตรงเลยเหรอ
3ตัวตรงค่ะลอตเตอรี่นะคะ
เออลอตเตอรี่
หุยแต่หนูให้เลข กับพี่ๆแฟนคลับถูกทุกงวด
เธอไม่หวยเก่งเหรอ
ใช่ค่ะใบหวยเก่ง 3ตัวก็คือออกหมด
คือเรา
ใบเลขใบเลข
เลยแต่ว่าไปสลับกันนะว่าแบบเราจะซื้อเลขไหนเจอลอตเตอรี่อันไหนอะไรอย่างงี้
อ่า ก็คือเราบอกไปเลขหนึ่ง
ใช่ค่ะถ้าซื้อเองจะไม่ถูกใช่เหมือนรู้ตัวว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นคนที่แบบโลภ
เออ ดวง อืม
อยากได้อะไรอ่ะ
จะไม่ได้
จะไม่ได้
อ๋อดวง
มีหน้าอะไรอยากมีแฟนไม่มี
เอ้ยเอ้ยเขารู้ยังไง
เฮ้ย
นะ
ไม่เคยขอเรื่องความรักจริงเหรอ
ไม่ได้ยัง
เราต้องเล็งเป้าหมายก่อนก่อนอื่นอ่ะยังไม่มีเป้าหมาย
เออ เออมีไหม
แล้ว
ไม่มีอ่ะ แสดงว่าผิดเป้าหมายก็ชอบคนน่ารักไงชอบคนที่เหมือนหนูอยู่ด้วยแล้วหนูก็แบบน่ารักไปด้วยอย่างเงี้ย
ยังโสดสนิทเลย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 
ค่ะ
คนคุยก็ไม่มีเหรอลูก
ไม่มี
ลอตเตอรี่
ค่ะก็เล่นบ้างนิดหน่อย
ถามแล้วนิดหน่อยทำไมถึงชอบเสี่ยงโชคลูก
ก็หนูอยากรวยทางลัดอ่ะ <laughs> ก็ทำงานมันเหนื่อยอ่ะเห็นไหม
เออจริง
ก็7 วันการละครก็ผ่านมาแล้วเราก็หวังอยากจะคิดว่าเฮ้ยอยากรับงานแบบตามใจเราบ้างปีละเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
เข้ารางวัลที่หนึ่งเลิกทำงานเลยไหม
ก็เดี๋ยวรับปีละเรื่องนะคะ
อ่า
<laughs> ตรงนี้เลย
แต่ฮานะวันนี้ที่ไม่ได้ถูก
แต่ตอนนี้ รับ7 วันไปก่อน
ติดต่อมาได้เลยค่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ
ปกติเราไปขอเลขอย่างนี้จากไหน
คิวยังได้อยู่ อุ้ยต้องเปลี่ยนน้ำเสียงด้วยอ่ะ
ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
ไม่มันต้องเป็นลึกลับไง
ปกติแล้วอ่ะหนูไม่ใช่คนที่แบบว่าไปไหว้ขอเลขที่ต่างๆแต่ว่าจะเป็นแนวที่แบบเหมือนเห็นใครที่เหมือนเขาแบบ
ซื้อเยอะเอเหรอ
ไม่ใช่เหมือนเห็นคนขายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราใช่น่าสงสารแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากอุดหนุนเขาอยากช่วยเขาอย่างนี้
ไม่ได้เกี่ยวกับ
ค่ะก็ชุดละ10 ใบ5 ใบ
เรามีงบไหมว่าแต่ละ งวดเรามีงบซื้อลอตเตอรี่เท่าไหร่
ไม่จำกัด
เคยซื้อเยอะสุดเท่าไหร่หรือเคยหมดเยอะสุดที่ไปอุดหนุนเขาเนี่ย
ไม่เยอะค่ะก็หลักพัน
อ๋อ 9,900
199 บาท
อ่ะแล้วเคยได้บ้างไหมเคยถูกบ้างไหม
ก็เนี่ยค่ะที่กำลังจะเล่าว่าเมื่อตอนต้นปีอ่ะเดือนมีนาคมใช่ไหมคะก็คือวันเกิดหนูแล้วหนูกำลังถ่ายหนังเรื่องนึงกับพี่คริส
อืม อ่า
พี่คริสคริสสิงโตอะค่ะแล้วพี่คริสเขาก็ซื้อให้หนูเป็นของขวัญวันเกิดเพราะว่ามันไปถ่ายวันเกิดหนูพอด
อ่าฮะ อ๋อ
ี ก็ถูกไป3ตัว
อุ้ย
พี่คริสให้โชค
สามตัวตรงเลยเหรอ
3ตัวตรงค่ะลอตเตอรี่
ตัวหน้า
เออ
นะคะ
ตัวหลัง
ลอตเตอรี่เออ
ตัวหลังตัวหลัง
ใบเดียวใช่ไหมใบเดียว
เออ
2ใบ
สองใบอุ้ยรวยเลยสิ
ได้มา 6,000 บาท
442
หมดแล้ว
อันนี้คือถูกรางวัลใหญ่สุดของเราเลย
ค่าน้ำมันหมดแล้วยายดาบอก
ใช่ไปถ่ายบางแสนด้วย
อันนี้คือ
เออ
ตรงเจ้าพ่อแสน
เออ
ไปซื้อลอตเตอรี่ตรงเจ้าพ่อแสนแล้วพี่คริสก็คือไปหยิบมาให้แบบที่ไม่ได้ตั้งใจ
เออ อ่า
แล้วเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกมาให้คิดไหม
แล้วก็ถูกเลย ค่ะ
เอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอกไปพันคิดไหม
ไม่ได้พัน
เออ
นี่ถูกรางวัลใหญ่สุดของเราเลยในชีวิต
ใช่ค่ะ
ความหวังเราคืออะไรคะการเล่นลอตเตอรี่
<laughs> ก็เป็นนักสู้16วัน
อ่า
ชีวิตเรามันต้องสู้
เออ
คือมันต้องสู้อ่ะ
ถ้างวดไหนมันไม่ได้ซื้อมันจะมีอาการยังไง
<laughs> มันจะเคี้ยวงอกค่ะ
คือยังไง เป็นยังไงอ่ะ
มันจะเริ่มกลายร่างอ่ะเล็บเริ่มยาวเคี้ยวเริ่มงอกอะไร
เออ
แล้ว
อย่างเงี้
เออ
ยิ่งถ้างวดนั้นเลขที่เราคิดมันออกด้วยอะ
ยตัวเริ่มเปลี่ยนสี โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ
เคล็ดลับการเลือกของเลขเราคืออะไรอ่ะ
เคล็ดลับเหรอ
เออการเลือกเลขของญดามันนึกขึ้นในหัวหรือว่าเห็นอะไรถึงจะแบบเอาไป
มันจะเป็นแนวคุยกับแม่ซื้อ
ซื้อ อ่า
อ่ะหุยแต่หนูว่าให้เลข
คุยเรื่องเลขกันไหม
กับพี่ๆแฟนคลับถูกทุกงวด
อุ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย
โอ้ เธอใบ้หวยเก่งเหรอ
ใช่ค่ะใบหวยเก่ง 3ตัวก็คือออกหมด
คือเรา
ใบเลขใบเลข
เลยแต่ว่าไปสลับกันนะว่าแบบเราจะซื้อเลขไหนเจอลอตเตอรี่อันไหนอะไรอย่างงี้
อ่า ก็คือเราบอกไปเลข1 ถึง 9
ฮะ
แฟนคลับก็เลยซื้อถูก
<laughs> 3 ตัว
นะ
เออ
แต่ว่าเราก็จะไม่ถ้าซื้อเองจะไม่ค่อยถูกแต่ถ้าจะบอกคนอื่นจะได้
ใช่ค่ะถ้าซื้อเองจะไม่ถูกใช่เหมือนรู้ตัวว่าถ้าเกิดตัวเองเป็นคนที่แบบโลภ
เออดวง อืม
อยากได้อะไรอ่ะ
จะไม่ได้
จะไม่ได้
อ๋อดวง
มีหน้าอะไรอยากมีแฟนไม่มี
เอ้ยเอ้ยเขาเรื่องนี้ยังไง
ยังไม่ได้ถาม
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไม่ได้ถาม
พอยัง ขอบคุณมากเลยที่เปิดประเด็นให้อ่ะเข้าเรื่องนี้เลยอ่ะแล้วยังไง
โอ้ยหยุดหยุดพอแล้ว
มันยังไงมันดูน้อยเนื้อต่ำใจยังไง
ขา
เออ
มันก็อย่างนั้นแหละ
อุ้ยเสียงเปลี่ยนด้วย เสียใจยิ่งกว่าผิดไม่ถูกหวยอีก
มันต้องเปลี่ยน mindset แบบว่าไม่อยากมีแล้วเดี๋ยวมันจะมี
จริง
เออ
งั้นบอกตอนนี้เลยว่า
ไปขอหรือยังไปขอหรือยัง
ขอใครคะพี่ๆมีแนะนำไหมคะ
ที่เขาไปกันพระแม่ลักษมีใดๆ
<laughs>
เออมีไหมมีไหม
ข้ามน้ำ
อ๋อพระแม่ลักษมีเหรอ
เคย
เออ
มีไหม
ขอไหมเคยขอไหมเรา
ไม่เคยค่ะ
ลองไปดู
ลองไหม
ไม่เคยขอเรื่องความรัก
อ๋อของงาน
ของานขอเงิน
วันนี้ไปทันทีเลยไหม
เออ
เดี๋ยวก็ตึกเกสรเปิดอยู่แล้ว
แสดงว่าเรารู้จุด
รู้จุดละล็อกเป้าก่อนเล็งเป้าหมาย
เขาบอกว่าจะต้องแบบเขียนให้ละเอียดนะว่าอยากได้แบบไหนอะไรเรา
เออ
list ไว้หรือยังว่าสเปคเราที่อยากได้ต้องประมาณไหน
อืม
อ๋อต้อง list อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้แนะนำดีเนาะเรา ยังอ่ะ
เรามี
ยังไม่
บางคนก็ต้องไปเปิดโทรศัพท์ให้
เลฟไหมเรามีเลฟไหม
คิดอยู่
แม่ดูเลยนะว่าอยากได้แบบนี้
เออมันต้องมีเลฟไปเปิดรูปให้แม่ดูนะ
นี่จะเอาจองกุก BTS ไปยื่นว่าอยากได้
จริงเหรอ
เออ
จริงเหรอ
ได้ ได้ยัง
เราต้องเล็งเป้าหมายก่อนก่อนอื่น
ใช่
เออ
อ่ะยังไม่มีเป้าหมาย
เออ
อืม
ก็ประกาศไหมล่ะว่าเผื่อใครสนใจยังไงใช้พื้นที่สื่อเป็นประโยชน์ค่ะญดา
อืม
เคยทำแล้วนะ
เออมีไหม
แล้ว
ไม่มีอ่ะ แสดงว่าผิดเป้าหมาย
เขาอาจจะกลัวหรือเปล่า
กลัวอะไรคะ
ไม่กล้าเข้าหาไง
หนูเหมือนอีมิงเหรอ
ไม่เราเป็นดาราดังแล้วใครเขาจะไปกล้าทักหา
เออ
ลองดู ลองดู ค่ะ
เออสเปคไปซิเผื่อใครตรงสเปคอ่ะบอกสิ
เฮ้ย สเปคใช่ไหม
เออ
ก็ชอบคนน่ารักไงชอบคนที่เหมือนหนูอยู่ด้วยแล้วหนูก็แบบน่ารักไปด้วยอย่างเงี้ย
กวนเออ
หมายถึงหนูกวนเขา
ไม่ให้
เขา
เขา
เขามากวน
กวน
กวนหนู
เรา
เขาเต้นเก่งๆอ่ะ
เต้นที่เป็น step เหรอ
อืมไม่ไปเรื่อยแล้ว
เต้นไปเรื่อยเต้นไปเรื่อย บล็อกแบ็กเหรอคะ type หมาเด็กเหรอคะ
เออ
มันเป็น type สากลค่ะมันเป็น type สากล
จริงๆเราแพ้ไทยหมาเด็กปะ
แกล้งบ้าไปเลย
แกล้งบ้า ฮะแกล้งปวดหัวเหรอ
เออ
ก็คือยังโสดสนิทเลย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 
ค่ะ
คนคุยก็ไม่มีเหรอลูก
ไม่มี
เคยดู direct เปล่า
ฮะ
เคยดูใน direct หรือยัง
ไม่ดู
เอาไปดูเผื่อมี
เออ
หรอแกล้งดูเนาะ
อย่าไปดูเลยไม่มีเดี๋ยวช็อกกว่าเดิม
ว้าย ก็จริงนะ
เนาะ
อืม
อืม
จบเรื่องทั่วไปแล้วขอเข้าเรื่องงานช่องนิดนึง
จ้ะ
ค่ะ
ดวงใจเทวพรหมแฟนคอนเสิร์ต after party
อ่า ขอบคุณมากหนูยังจำชื่อไม่ได้เลยค่ะ
มา
อืม
ใกล้แล้ว
ความหมาย ใกล้แล้ววันไหน
25 สิงหาคมนี้ใช่ไหมคะแฟนคอนก็เป็นงานที่เหมือนแบบพวกเราทุกคนดวงใจเทวพรหมทั้งทุกเรื่องเนี่ยทั้ง 10เอ้ยทั้ง5คู่10คนนะคะก็จะได้มาแบบเหมือนเป็นการขอบคุณแฟนคลับเพราะว่าก็จะล่ำลาตัวละครกันแล้วมันเหมือนเป็นแบบมันครบแล้วในซีรีส์ชุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะจัดงานที่มันเหมือนเป็นแบบ
อืม
after party เป็นงานแบบสนุกสนุกที่ให้แฟนคลับทุกๆคนน่ะเขาได้มาร่วมสนุกด้วยแล้วก็เหมือนเป็นแฟนมีตด้วยไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันจะมีกิจกรรมต่างๆที่ได้ทำร่วมกัน
ดู teaser คือ
ค่ะ
joy กันมากเลย
joy มากจะบอกว่า teaser ที่ออกมาเบื้องหลังคือหนูกับไมกี้เต้นเพลงยายแลมนะคะ
เออ
แต่ว่าโดน brief ว่าขอยายแลมแบบติด glam
อ่า
อ๋อ
เราเลยต้องติด glam นิดนึงแต่เบื้องหลังคือยายแลม
อ่ะแล้ว ในงานจะมีไหมไดเล่มจะมาไหมในงาน
ค่ะ ไม่บอก
เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์
มันเป็นเซอร์ไพรส์
เอ อ ใหญ่เล่มอ่ะ
ค่ะ ยัง
มาโชว์อื่นๆ เตรียมการเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยถึงไหนแล้ว
<laughs> ค่ะ ตอนนี้มันเหมือนเป็นช่วงที่เรากำลังประชุมกันอยู่ว่าใครอยากจะโชว์อะไรเพราะว่าคือทางพี่ดิวอะค่ะเขาอยากให้ทุกคนน่ะได้โชว์ศักยภาพตัวเองได้อย่างเต็มที่
อ่า
คือตอนนี้ฝั่งหญิงของเราอะค่ะก็คือนัดแนะกันแล้วว่าเราจะโชว์อะไรบ้าง
ค่ะ อ่า
แต่ฝั่งชายเนี่ยคือมีเรื่องพีคๆเยอะมาก
เช่น
เออ
เช่นเลยเหรอคะ
อาทิ spoil หน่อย
ความสามารถของแต่ละคนที่แบบเฉพาะบุคคลที่หลายๆคนยังไม่เคยรู้มาก่อน
ค่ะ อ๋อ
ไมกี้มีอะไรที่เขายังไม่รู้อยู่
กระพริบตาได้
ไมกี้
เออไม่อยากหลุดเลย
<laughs> รอดูรอดู
จะมี moment ฟินฟินของแต่ละคู่ไหม
เออ
ค่ะ
มีไหมคะ
ถ้าคู่หนูเหรอคะ
เออ
ปณิดาเหรอคะ
เออ
ต้องไปหาจับจิ้นกันเอาเอง
อ่า
ต้องไปซูมกันเอาเองหายากนิดนึง
ทำไมอ่ะเราเป็นสายช็อตกันอย่างเดียว
อ๋อ
เป็นสายช็อตค่ะเป็นคู่หยุ่มอ่ะ
เออ อ๋อ
เออรักแบบหยุ่มหยุ่ม
รักแบบหยุ่ม
อ่ะโอเคก็ถือว่าเดี๋ยวไปเจอกัน25
ไปเจอกันได้ที่ 25 สิงหาคมค่ะ
เปิดขายบัตรแล้วหรือเปล่า
ใกล้จะเปิดละค่ะใกล้จะเปิดละ
เออเปิดเมื่อไหร่เดี๋ยวรู้เองค่ะ
เดี๋ยวรู้เอง
ถามก่อน
ตามข่าวเอา
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ